ค่าแอดแพงเพราะอะไร สำหรับใครที่กำลังเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วใช้การยิงแอดนะครับ ในการ ยิงโฆษณานะครับ ไปหากลุ่มลูกค้านะครับ แล้วปรากฏว่าแอดแพงมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะว่าหลายคนนะฮะเริ่มต้นด้วยคำว่าขายอะไรดีนะครับ แล้วก็เอาสินค้ามาขายมายิงแอดนะครับ เป็นสินค้าที่มันไม่มี demand หรือความต้องการทุกคนขายในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ต้องการ มันก็แพงนะครับ พอโพสต์ดีแค่ไหนก็ตามนะครับคอนเทนต์เลิศหรูแค่ไหนก็ตามนะครับ คนก็ไม่คลิกซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องการนะครับ การแก้ปัญหานะครับก็คือ เริ่มต้นนะครับ จาก คำว่าขายอะไรดีเป็นขายอะไรให้ขายดีนะครับ มันก็จะมีการวิเคราะห์เพิ่มขึ้นนะว่าขายอะไรล่ะให้มันขายดีนะครับ เชื่อว่าถ้าใครนำวิธีการนี้ไปนะครับ ก็จะสามารถลดปัญหาค่าแอดแพงได้แน่นอนครับ